นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
การเติมน้ำมันของหลายๆคน อาจแตกต่างกันไป บางคนก็เติมน้ำมันเต็มถัง บางคนก็เติมครึ่งถัง หรือตามงบประมาณ และพอเราวิ่งไปเรื่อยๆ น้ำมันมันก็จะค่อยๆลดไปทีเรื่อยๆเช่นกัน แต่ถ้าน้ำมันในถังเหลือน้อยจะส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์หรือไม่นั้น วันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ความเป็นจริงแล้ว ความเชื่อที่น้ำมันในถังเหลือน้อยแล้ว ส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์นั้นไม่ใช่ความจริง ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่า หากขับรถโดยมีไอระเหยจากบริเวณที่ว่างในถังน้ำมัน ปั๊มเชื้อเพลิงที่ดูดน้ำมันไปจ่ายให้กับระบบจุดระเบิด จะดูดเอาตะกอนหรือสิ่งสกปรกที่ปะปนอยู่ในถังน้ำมันจากด้านล่างของถัง จึงทำให้เครื่องยนต์มีปัญหา ซึ่งถังน้ำมันได้รับการออกแบบให้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง สู่ท่อจ่ายจากด้านล่าง ซึ่งเป็นบริเวณที่บรรจุน้ำมัน หมายความว่าท่อจ่ายจะสามารถดึงน้ำมันออกมาได้ตลอดเวลา ดังนั้นไม่ว่าน้ำมันจะเหลือน้อยหรือเต็มถังก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อคุณภาพของเชื้อเพลิงได้ ยกเว้นกองเชื้อเพลิงของเราเริ่มเสื่อมสภาพหรืออุดตันเท่านั้น แต่ถ้าการปล่อยให้น้ำมันใกล้หมดถังอยู่บ่อยๆจะทำให้ปั๊มติ๊กเสื่อมสภาพ หรืออาจจะทำให้รถสตาร์ทไม่ติด มีอาการติดติดดับดับๆวิ่งแล้วกระตุก และเครื่องยนต์ก็อาจจะสะดุด มันก็เกิดขึ้นได้